สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Spore นะครับผมวู้ฮู้นะฮะใน part ที่ 19 นะครับโอเคก็หลังจากที่เราถล่มดาวสีเขียวไปนะฮะก็เละเป็นขี้แล้วก็เป็นอาณาจักรของเราเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็เลยจะมาถล่ม คู่ปรับอีกคนอีกคู่หนึ่งนะฮะก็คือดาวสีม่วงหลอยนะครับผมที่มันมาเรียกเงินผมมาซะเยอะแยะนะฮะมันต้องโดนอย่างสาสมเลยทีเดียวเชียวนะฮะวันนี้ <laughs> จะเล่นมาให้หมดเลย นะฮะโอเค ก็ตอนนี้ผมก็เล่นหรือเปล่าผมได้เล่นหรือเปล่าผมจำไม่ได้เลยนะฮะไปงาน TGS มานี่ ทุกอย่างนี่ลืมหมดเลยฮะ ทุกอย่างนี่หลอนมากฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่น่าพูดมากเลยโอเคเดี๋ยว มีใครทักมาแล้วเนี่ยไอ้นี่ทักว่า อะไรถ้ารับสิทธิ์ ในการสั่งซื้อ อะไรวะ ธูปหอม อ๋อมันคือมันจะมา ผูกพันธมิตรกับเราก็เลยให้เงินเรามา 10,000 บาทนะครับ เป็นเหมือนแบบ เป็นเครื่องหมายว่าเอ้ยเราจะค้าขายกับพวกนายนะ เราก็เลยให้นี้มาให้นะฮะและนี่อะไรเอ่ยนะฮะกัปตันเราต้องการความช่วยเหลือโดยด่วนด่วนชัดเจนมากกูไปละอีกอันหนึ่ง อะไร อะไรกัปตันเราต้องการความช่วยเหลือโดยด่วนอีกแล้ว ไอ้นี่มันโดน เอาไงดีวะเนี่ยไอ้นี่ก็โจมตี เอาไงกัน สลัดอวกาศก่อนนะฮะไอ้นั่นมันโดนดาวสีเหลืองโจมตีไงเราไปยุ่งไม่ได้นะเพราะเราเป็นพันธมิตรกับดาวสีเหลืองอยู่นะฮะถ้าไปยุ่งแล้วอาจจะเละนะครับ แล้วก็เลยต้องรักษาสิทธิ์นี้ไว้ก่อน <laughs> ขอโทษเพื่อน ดาวสีเหลืองก็ไม่ได้แย่เลยนะทำไมนายเข้ากันไม่ได้ล่ะ ระดับ2อุ้ยกากดาวสีม่วงนี่หว่า <laughs> เสร็จกูละตีโดน ไม่รู้ตัวบ้างว่าไผ่เป็นไผ่นะฮะแล้วก็ดูด อย่ามาแหย่มนะฮะ บอกเลยนะฮะ ไอ้นี่มันพวกสีม่วงนะครับมันมาทำลายสีเหลือง พอดีเลยกูปรับเดียวกับเราพอดีเลยโดนนะ เนี่ยรู้จักเปล่า ทีเดียวก็เสียวได้อะ <laughs> มึงไปไหน <laughs> จะไปไหน เก็บของกันนะฮะ สำหรับการ TGS นะผมไปกับเพื่อนมานะก็แม็กเอิร์ธนั่นแหละฮะตามระเบียบครับตอนแรกก็ถ่ายคลิปเว้ย เริ่มถ่ายไปแป๊บนึงถ่ายไปถ่ายมาปุ๊บเสียนะคนเริ่มเยอะถ่ายไงวะเนี่ยถ่ายไม่ได้นะฮะ <laughs> คนเยอะมากเดินนี่แบบ โอ้โหสภาพนี่เดินแบบต้องเดินยิกยิกยิกเอาเลยฮะ คือคนเยอะจริงๆผมก็เลยบอกว่าไม่ถ่ายแล้วกัน นะขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> อดลง channel อีกแล้วนะฮะแต่ผมถ่ายไปนิดเดียวเอง นะอาจจะลงไปที่แฟนเพจก็เป็นได้นะฮะ ตัดต่อเล็กน้อย อันนี้แล้วแต่นะผมไม่แน่ใจว่าจะเอาลงหรือเปล่าอันนี้รอลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ ฮะ เยี่ยม โอเค ไม่คุ้มเลยคนนี้ เดี๋ยวเราเอาผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงผมก็เลยทำท่าอันนี้ ทำอย่างนี้ไปนะ เนี่ยมันก็จะได้โอเค มาเรามาเริ่มสงครามกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็คือ เอาที่ใกล้ที่สุดลงไปเลย นี่โดนยับเยินมาก ก่อนเดินน่าจะทิ้งบอมลงไปเลยฮะเช่าไปตรงที่บ้านเมืองที่มันอยู่โอ้โหสองหลังเนี่ย สองแห่งนะจัดไป สองแห่งก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ที่อะไรไม่รู้ โอ้พลาดเป้าเว้ยเฮ้ยจะได้ ไปเอียงเอาให้นะฮะทีลูกพอทีลูก สองสามลูกพอ บึ้มไว้ฮะบึ้มบึ้ม เออไม่ตุ้ม ยังไม่ยอมแพ้กับโหแม่งอึดจริงๆเลย เรียบร้อย อันหนึ่งไม่ต้องสนใจเลยฮะดียึดนี่ต่อเลยฮะ อย่ามาแหยมน้องอย่ามาแหยม เละ เละทุกความรู้สึกนี่เละเละไปเละไปนะฮะตามระเบียบพรรคนะฮะ <laughs> เละ กันไป <laughs> สะใจไหว <laughs> เรียบร้อยฮะแล้วก็มาดูดทรัพยากรกันดีกว่านะฮะ ก็เสียดายเหมือนกันนะว่า มันมีสองเมืองแล้วเราไปทำลายเมืองหนึ่งอย่างนี้อันนี้มันแล้วแต่ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วแต่ความอึดนะของชาวเมือง โอเค นี่ก็เป็นดาวยึดแม่งเลยนะฮะ <laughs> โอเค มีคนมาคอมเมนต์นะว่า อ่านให้เร็วหน่อยรู้สึกรำคาญนะเหมือนกันเหมือนผมเลยผมแบบรำคาญตัวเองที่อ่านช้านะแต่ว่า ทนไปก่อน <laughs> เราต้องฝึกไปด้วยกันนะฮะเยี่ยมมากคุณได้รับ คุณได้ใช้แสงสิญญานุภาพนะฮะเช่นเคย โอเคผมจะสรุปให้เอาแล้วกันนะฮะ โอเคตัวนี้ก็สามารถ สร้างเมืองใหม่ได้นะฮะ สร้างคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน สร้างคร่าวๆ สร้างแกงๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค แหมทุกอย่าง perfect มาก เป็นเมืองเศรษฐกิจนะฮะ เน้นเศรษฐกิจนิดนึง โอเค อ่ะฮะ มานี่เอาสนุก โอ้โห สุดยอด นี่สร้างมั่วเนี่ย มันคงไม่มีใครมาทำลายหรอกมั้งเนี่ยตรงเนี้ยนะ แต่ว่าใส่ๆไปก่อนนะ เงินเรามี M 1M นะฮะ 1M ก็1ล้านนะ ส่วนใครไม่รู้นะ <laughs> บอกไว้ก่อน เดี๋ยวไปเติมพลังงานก่อนนะฮะ ไปเติมพลังงานที่บ้านเกิดของเราก่อน เอ้ย เดี๋ยวเราไปนี่ก่อนแล้วกัน อันนี้เรายึดแล้วใช่ไหม โอเค โปรเจกต์ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โปรเจกต์ทุกคนคงงงมันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวเรียนสูงๆหน่อยนึง ก็เดี๋ยวก็รู้เองอะโปรเจกต์คืออะไร ปวดหัวชี้หายนะฮะ โอเค เฮ้ย นี่มันที่แต่งดาว เฮ้ย ตรงนี้มันเหมาะกับการเป็นทรัพยากรเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน เป็นสีอะไร สีฟ้านะ โอ้โห ดีจัง แต่เรายังไม่เอาดีกว่า เป็นทรัพยากรสีฟ้าสามารถไอ้นั่นได้นะฮะ สามารถสร้างดาวตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน กาแล็กซี่นี่เป็นสีฟ้าหมดเลยไงวะ อันนี้ของใคร ของเราวะ ไปขอยานก่อนนะฮะ ตอนนี้ ขอยานจากพันธมิตร พันธมิตร นะฮะ เงียดเงียดเงียด เป็นไงขาย โอ้โห 17,000 รออะไรขายดิ ขายของไป ก็จะซื้อ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขออนุญาตช้อปปิ้งนิดหน่อยนะฮะ อันนี้เรามีธง8ธงนะฮะ ปักธงกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้เป็นทำให้เมือง happy นะครับ มีความสุข ที่เหลือก็ไม่ค่อยจำเป็น ผมจะเน้นพวก ทำลายล้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเอาไม่ให้เละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคฮะ เราก็ได้ยานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นยานของฝ่ายสีแดงนะครับ เป็นพันธมิตรสีแดง เผ่านี้ค่อนข้างที่จะโจมตี ทรงอำนาจอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเคยไปสู้รบกับไอ้เผ่าสีเขียวมานะฮะ ก็มันแย่งเราเนี่ยแหละ นะ ผมก็เลย น่าจะคุ้มนะ อันที่จริงผมหาดูว่า มันอันไหนกันแน่ว่าอะไรอย่างงี้นะฮะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เราได้ โอ้โห เยอะเนี่ย นี่ฮะ ส่วนมาก ของนี่จะขายที่บ้านเรานะครับ พวกอัปเกรดอาวุธอะไรอย่างงี้เยอะๆ แต่ว่าราคามันจะสูงนะครับ เราจึงต้องไปหาของ ที่เป็นดาวอื่น แล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ ซึ่งมันจะต่ำ ตามระเบียบพรรคนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่2ดวงดาวนะฮะ ของชนเผ่า มันเกรด2ใช่ไหม แล้วก็เล่นแม่งตรงนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> Come on bitch โอ้น่ะ อุ้ย10ด้วยนะฮะ 2หมู่บ้านใช่ไหม อู้ดีว่า ดีๆอย่างเงี้ยพี่ชอบทำลายนักแล นี่ <laughs> ใช่แล้ว จะมาถึงฉันแล้ว ไป โอเคพังเรียบร้อยครับตามระเบียบพักนะฮะ ดาวดวงไหนต่อ ทางนู้นใช่ไหม ไม่รอดหรอก เอ้ยโอ้โหแม่งดาวไม่ชอบอยู่ริมๆนะ ผมมันอยู่ใกล้ๆกันนี่หว่าอะไรทำลายตึกเรียบร้อยฮะ นี่ทำลายตึกทำลายตึก เรียบร้อยครับชุดดาวแม่งนะฮะ โอ้โหง่ายได้เหลือเกินทุกอย่าง perfect ครับวันนี้ คลิปนี้ perfect มากฮะ เหลือดาวแม่มัน ยอดเยี่ยมคุณได้แสดงนั่นแหละนะฮะตามระเบียบ โหสุดยอดนี่เราใกล้เต็มแล้วนะ part หน้าอาจจะเต็มแล้วก็เป็นได้นะแล้วแต่ผมนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยเอาแต่ใจเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทรัพยากรตรงนี้นะฮะ เฮ้ยนั่นพลเมืองเราไม่ใช่หรือ ปล่อยพลเมืองไปฝึกนะ ว้ายว้ายว้ายเรียบร้อย ทุกคนเขามีความสุขสินะ ไม่มีเราจะได้เพิ่มให้ เอ้ยที่ผมเห็นพลเมืองมันคุยกันมันคุยเรื่องงานอย่างเดียวเลยฮะ แปลว่าต้องหาความสุขใส่ตัว อีกแล้วครับท่านนะฮะ โรงงานแบบ <laughs> โรงงานมันใหญ่มากแล้วเอ้าเวน นี่ นี่ไงต่อ ไม่ชอบ เรื่องมากอีกเนี่ยโรงงานอย่างเดียวเลยอะ ที่นี่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ สถานบันเทิง ไปพร้อมกับพลเมืองแล้วก็งาน อ่ะฮะ อีกเมืองนึงเป็นไงบ้าง มันอาจจะคลิปอาจจะสั้นเกินไปผมก็เลยขอทำการจัดเมืองรอเลยแล้วกันนะฮะ ขออภัยด้วยที่ไม่ต่อเนื่องแล้วกัน เผื่อผมขี้เกียจลงมาจัดเมืองที่หลังนะฮะ มันก็ไม่ได้จัดมากอะไรนักหนาหรอกเนี่ย ทนๆไปแล้วกัน <laughs> โอ้ยเยี่ยมไปโคตรโหด เดี๋ยว นั่นแหละเหมาะเหม่งมาก เนี่ยพลเมืองโอเค ก็ใส่เยอะๆครับตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะฮะเสียงผมเริ่มหายแล้ว <coughs> เสียงผมเริ่มหายแล้วฮะกลายเป็นเสียงหล่อขึ้นมาทันทีนะ ฮะเดี๋ยวเราไป ดาวแม่ก่อนแล้วก็ไปเติมพลังงานฟรีนะของฟรีมีในโลกเรานี่เองนะฮะ เติมพลังงานฟรี เดี๋ยวเพิ่งพลังงานฟรี ฮะ เฮ้ยนายขอพลังงานฟรีด่วนจี เลยทีเดียวเชียว โอเค เสร็จแล้วทางไปต่อครับดาวดวงที่2นะฮะดวงต่อไป หมายถึงดาว2ดวงสุดท้ายนะครับเล่นแม่งเลยอะไร ดอกไม้จงเบ่งบานขออธิบายค่าเปรียบ อะไรเปรียบเปรยนี้ให้ฟังว่าดอกไม้หมายถึงระเบิดและมันจะระเบิดไปทั่วเมืองต่างๆของเจ้านี่คือสงครามไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าอะไรอ่ะคือสงคราม ไม่ต้องไม่ โอ้ชั่วร้ายมากวันนี้รู้สึกชั่วร้าย 10% นะ อ้าว2เมืองจะไม่ได้ เดี๋ยวไม้จะได้เบ่งบานแน่ เล่นแม่งหมด เอายัง ยอมแพ้ยังอีกเกียรติสร้างเมืองรู้ป่ะเนี่ย โอเคจบ บาเรียผมหายแล้วนะฮะไอ้นั่นก็ เอ้ยผมว่าพวกนี้ก็โหดเหมือนกันนะเพราะว่ามันโจมตียานพันธมิตรเราก็เละเหมือนกัน หรือว่ายานพันธมิตรเรากากเองวะ โอเค อะไร นี่ไปทั้งดาว รู้หรือยังว่าดอกไม้อ่ะมันเบ่งบานที่ดาวใครนอหล่อมาก โอเคเยี่ยมมากคุณได้นั่นแหละเหมือนเดิม โอเค เอายังไงจะหนีได้ไงจะหนีได้ไง บ้าบอคอแตกจริงๆตายไปแล้ว ตรงนี้แม่งมีเรือข้าศึกด้วยนะฮะ เรียบร้อยงับ งับเข้าให้นะฮะ เดี๋ยวเราสร้างดาวตรงนี้ก่อนสร้างอาณานิคมตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วเรือแม่งก็ไม่มีที่ไป <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ อะไรหาอะไร เอาอะไรกัน เดี๋ยวก่อนนะฮะมันบอกว่า มีเงินอ๋อมีเงินอยู่ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ได้ยังไง ได้เยี่ยงไร โอ้ยแม่งมาแก้แค้นนะครับพี่น้อง เฮ้ยแม่งมาแก้แค้นได้ไงอ่ะโอ้โหชั่วร้ายมากฮะ พวกนายชั่วร้ายพวกนายทำลายดาวบ้าน ทำลายดาวเราทำไมอ่ะ ตูเคยทำอะไรพวกเองหรือไม่ โอ้โหเยอะแล้วมึงอะไรเยอะแล้ว โอ้ยแม่งยึดเว้ยแม่งยึดเว้ยเอาจริงว่ะแม่งเอาจริงว่ะ โอ้ได้จัดไป เอาละมันโจมตีดาวนี่อยู่นะฮะ เรามีบาเรียครับเราไม่เป็นไร เรียบร้อย หมดสิ้นฤทธิ์ไป ตามระเบียบครับ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ มันไม่กะ โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยฮะ ตอนนี้พวกมันก็ ตายห่านเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ขอสร้างความบันเทิงให้กับชาวเมือง อันที่เคารพรักยิ่งของเราก่อนนะ แม่ดีจริงๆ แล้วตอนนี้ก็ไม่มี อะไรมาหยุดเขาได้จริงๆเลยฮะตอนนี้ โหไม่มีใครชอบเลยวะ นี่สถานบันเทิงเลยนะคุณ ผมเน้นความสุขชาวเมืองเป็นหลักนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน 17 นาทีละเร็วๆวันนี้เราต้องเอาดาวนั้นให้เละ เมืองนั้นก็ช่างแม่งไปก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยมาจัดการทีหลัง นะวันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยลงจงมาก โอเคไอ้นี่มันก็เก็บผลผลิตให้เราเฉยเลยนะฮะ ตามระเบียบพักไป จำได้ว่ามีน่าไง ดาวนี้เข้าไม่ได้นะแก๊สเยอะจัด มา อนาคตนี้เราอาจจะได้เจอดาว อะไรวะ ดาว เป็นดาวอีกดวงของโลกเราก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งก็เจอแล้วแต่ว่ามันอยู่100,000 1 ล้านปีแสงนะครับ ก็หนึ่งปีแสงก็คือเท่ากับ1ปีของเรานะครับ1 ล้านปีแสงก็1 ล้านนะครับ1 ล้านปีของเรานะฮะผมไปอ่านเจอมาไม่รู้ใช่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ามันเยอะนะฮะ <laughs> ก็ รอต่อไปนะฮะว่าเขาจะไปยังไงนะครับดาวของจริงนะนี่ผม พูดเรื่องของจริงอยู่ นะฮะ เขาเจอดาวที่อยู่อีก โอ้อยู่ไกลอยู่นะฮะพอสมควรเลย แต่เราไม่รู้ว่าต้องไปยังไงนะฮะผมว่าต้องมีการวาร์ปเกิดขึ้นแล้วครับ ก็ในอนาคตก็อาจจะต้องการนักบินอวกาศเพิ่มนะฮะเยอะๆเลย ถ้าใครอยากเป็นนักบินอวกาศก็เป็นซะนะฮะผมจะได้อยู่โลกใบใหม่สักที <laughs> ยังมันโคตรเถื่อน สวัสดีจ้าเหมือนผมมาพร่ำเพ้ออะไรบางอย่าง โอเคดาวสีแดงเรามีพรรคพวกแล้วใช่ไหม ดาวไหนต่อดี สีม่วงนะฮะสีม่วงม่วงหลอยก็ถือว่าใช้ได้นะ สีม่วง ไงเพื่อน อันนี้จริงมันใช้ไม่ได้หรอกมันก็นะ โอเคสีม่วงนะครับไปต่อไปที่ เฮ้ยสีเหลืองทำไมมันไม่ชอบเราวะ แปลกมากเลยเดี๋ยวก็โดนหรอก <laughs> ทำลายบ้าน มันไปทำลาย ดาวหลักของไอเผ่าสีม่วงนะครับ เสียหายหลายแสนอยู่พอสมควร ไอ้นี่ก็เหมือนลิงดีน่าจะโหดนะฮะ ก็ลิงเลยแหละสภาพมันนะ โอเคเหลืออีกนิดเดียว ขอไปเพิ่มไปเตรียมตัวก่อนนะครับตอนนี้ เตรียมตัวนะฮะ นิดเดียวกูก็เติมนะครับตามระเบียบพักไป มา ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง อันนี้พร้อมหมดแล้วครับ นี่แม่งโกรธแค้นเรามากจัดไปโกรธแค้นมากเดี๋ยวก็จะให้ความโกรธมา เนี่ยมาอยู่ที่ลูกระเบิดกูเนี่ย <laughs> แล้วก็บึ้มเข้าบ้านเอง เอ้ยทำไมบ้านมัน น้อยจัง <gasps> ไม่น้อยละเริ่มเยอะละ ว่าไง พวกสีม่วงงี่เง่า ไปตายซะ เปิดโหมดโล่ ใครทำอะไรฉันได้ ไอ้นั่นเรียบร้อยฮะตามระเบียบไป นี่ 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 อันนี้มันคืออะไรไม่รู้มันแบบเหมือนสั่งให้ โอ้โหเละเลยเหรอเฮ้ยขอโทษเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจ โอเค ตอนนี้ก็นี่ครับ เพื่อนเราก็ตายแล้วด้วย ว่าต้องทำการยิงแล้วมั้งเนี่ยยิงบ้างแล้วล่ะ เออยิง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  อย่ายิงไป ร้อยฮะ เฮ้อเฮ้อโดนไปยังเข้าไป อีกดาวอีกดวงนึงฮะเอ๊ะอีกสองที่นะครับ บินวนๆดินวนไป ยิงเลยยิงเพื่อนเลย นี่ประตูทำไรโห คนเดียวก็ได้วะ เฮ้ยกดผิดนะฮะเราต้องนี่ฮะเราต้องกดตัวนี้ คนเดียวก็ไหวนะ อันจริงๆบอกตรงเลยคนเดียวไหวนะฮะ โอ้ไม่ดีเลยว่ะยึดดาว ยึดไม่ครบเมืองเลยฮะ มันยึดไม่ครบอยู่แล้วมันมากสุดก็จะประมาณสัก3นะฮะ ดูว่านี่จะแตกไหมถ้าแตกก็แปลว่าเรายึดได้แค่3เมืองนะครับถ้าเราโจมตี เฮ้ย4ว่ะ เรียบร้อย <laughs> เละหมดเลย หมดเลยเป็นขี้เลยฮะ เหมือนก้อนขี้มากตอนนี้เยี่ยมมากคุณได้แสดงศักยภาพของทหารของคุณ บีบบังคับให้ค่าศึกจำนวน เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีบายแจ้ นะ ขอบคุณมากสหายร่วมรบของข้า อีอี เรียบร้อยฮะ ผมก็ทำการยึดเมืองไปเรียบร้อย เมืองสีม่วงครับ ไม่มีใครเป็นปรปักษ์กับเราได้อีกแล้วนะฮะ ยกเว้น รู้สึกว่า จะมีบางตัวมา ผมเคยเล่น คือสำรวจดาวไปเรื่อยๆนะฮะ ไกลๆเลยอ่ะ เดินแบบมั่วๆไปนะฮะ เจออยู่ดวงหนึ่ง ยังไม่ทันทำอะไรเลย แม่งยิงผมก่อนเลยอะ แค่ไปจุดที่เมืองมันอะ แม่งยิงผมเลยนะเว้ย หูยังเถื่อนอะ โหดมากอะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ไม่แน่เราอาจจะได้เจอกัน <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าดาวดวงไหนที่มันยิงผมไม่คราวก่อน คราวที่ผมไม่ได้ถ่ายนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันเอาเองด้วยกันนะจ๊ะ ยำยำยำ ถ้าถึงตอนนั้นก็ตรงนี้อาจจะเละอาจจะเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ถ่ายเรื่อยๆเกมนี้ครับ ก็มาช้ามาเร็วก็แล้วแต่ใจของผมนะฮะ ใจสั่งมาจริงๆ ไม่ใช่เสกโซโลนะ <laughs> โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมไปเลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้